อย่างนั้น กูอยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้น มีใครจะแปลเป็นอื่นไหมล่ะ ถ้าแปลเป็นอื่นก็แสดงว่าคุณไม่ ยืนเคียงข้างลุงป้า ส่วนตัวบุคคลที่มีทิฏฐิ ที่เข้าไม่ได้มันเป็นความคิดไงฮะผมใช้คำว่าทิฏฐิมันเป็นความคิดเห็นแต่ละบุคคลเขาอาจจะมีเหตุผลของเขา มันมีคนบอกว่า อ่ะ เมื่อมันเป็นปัญหาเมื่อไหร่มันก็จะไปถึงลุงป้าก็จะบอกว่ารอฟังลุงป้าเห็นไหมครับมันก็จะไปดึงลุงป้าออกมาเกี่ยวข้อง จนได้ นะครับ ก็มันไม่มีทางเลือกอื่นแล้วนะครับมันไม่มีทางเลือกอื่นแล้วนะ ก็ขอบคุณลุงนะที่มาพูดเพื่อ กระชับพื้นที่ครั้งหนึ่งว่าเขาจะอยู่อย่างไร เขาเจ็บมาเยอะ ดังนั้น ในบางอย่างก็อยากเงียบๆอยากสงบไม่อยากพูดอยากจานะครับ ตอนนี้ชัดเจนแล้วนะครับว่า ลุงบอกว่าอยู่ใครอยู่มัน ซึ่งถูกต้องแล้วลุงต่อสู้มาถึงวันนี้แล้วไม่เกี่ยวกับฝั่งนู้นเลย ส่วนจะผลออกมาเป็นอย่างไรนั้น นั่นคือความพยายามของลุงป้าต้องอดทนจนถึงที่สุด มันยังไม่สุดเลยมันยังไม่ถึงที่สุดเลย ถ้าคุณอยู่อีกฝั่งหนึ่งคุณเป็นคนบอกหรือคุณมีส่วนร่วมในการ เหมือนเซ็นเหมือนลายเซ็นมอบลุงเข้าสู่กระบวนการน่ะ คุณต้องยอมรับว่าคุณคือคนหนึ่งในการ เหมือนคุณกำลังลงลายเซ็นว่าอ่ะเอาลุงเนี่ยไปจัดการเลยเนี่ยแบบนี้นะฮะ ดังนั้นเมื่อมันอยู่ในระหว่างที่ยังไม่สิ้นสุดเนี่ยต้องอยู่ใครอยู่มันก่อน อย่าเพิ่งแสนแหลนมาเท่าไหร่นะครับ ส่วนใจคุณจะเปลี่ยนขนาดไหนเนี่ยคุณมาเปลี่ยนกลางคันเนี่ยมันเชื่อถือได้ยาก นะครับก็พูดเป็นกระใสขนาดนี้เนาะ ส่วนพวกเราเองก็ต้องระวังฮะเพราะว่า URFCTP เขาเห็นพวกเรามา3 ปีเนี่ย เขาเห็นพวกเราทะลุปูโป่งแล้วว่าเราเป็นคนนี้ยังไงเรานิสัยยังไง เรายืนหนึ่งขนาดไหน FC เขารู้ครับ แต่ FC ย่อยเนี่ย อันนี้ FC ใครมันนะฮะ ใครทำให้ FC ลุงป้าชื่นชมชื่นชอบ ด้วยวิธีตัวเองขนาดไหนนั่นเป็นความสามารถของแต่ละคน ใครจะดึงใครจะหลอกใครจะมีกลยุทธ์กลเม็ดเด็ดพรายที่จะเอาประโยชน์จาก FCTP มากเท่าไหร่นั่นเป็นเรื่องของแต่ละคน และ FCTP เองเขาก็ มีความรักมีความเต็มใจของเขาเองก็เป็นสิทธิเสรีภาพ ที่จะไปรักใครสนับสนุนใครย่อยๆอีก แต่อย่ามันเคยมีลักษณะว่าคนที่เคยมาแสดงว่ารักลุงป้าเป็นยูทูบเบอร์เนี่ย แล้วออกไปด่าลุงป้าเขายังได้ FC ลุงป้าติดตามไปด้วยโดยในที่สุด FC ลุงป้าเหล่านั้นก็เกลียดลุงป้าไปในที่สุด แล้วเขาก็ไปสนับสนุนคนที่ด่าลุงป้าในที่สุดดังนั้นเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่อธิบายได้ยาก มันเป็นเรื่องอธิบายได้ยากมันเป็นเรื่องของหัวจิตหัวใจ คุณจะรักใครก็แล้วแต่คุณต้องแบ่งใจให้ลุงป้าด้วยนะครับแบ่งเปอร์เซ็นต์นิดหนึ่ง ถ้าเต็มร้อยอ่ะคุณโหรักยูทูบเบอร์คนนี้มากเลยอ่ะ คุณแบ่งไปได้ สัก30 40อย่าให้50-50นะถ้า50-50คุณจะเกลียดลุงป้าทุกวินาทีถ้ามีเหตุผล ที่มีคน ป้อนเข้าไป เพราะว่าคุณจะไม่มีหลักของตัวเอง ถ้าผมเทียบไม่เห็นเปอร์เซ็นต์ง่ายๆถ้าคุณรักลุงป้า 100% นะ แต่เราจะต้องไปอยู่ใน ยูทูบเบอร์แต่ละคนคุณจะรักยูทูบเบอร์คนนั้นขนาดไหนคุณต้องอย่าให้ถึง 50% เอา 49% ลงมาซะเพื่อจะแบ่งใจให้ ให้ยูทูบเบอร์คนนั้นๆ ถ้าผมเลวเนี่ยคุณอย่ามาดูผมเลย ถ้าผมหักหลังหรือ คิดไม่ดีกับลุงป้าคุณทิ้งผมได้เลย ให้เหลือ 0% สำหรับผม อย่ามี 0.5 ก็ไม่ต้องรักผมไม่ต้องติดตามผมเลยถ้าผมเลวถ้าผมหักหลังถ้าผม ด่าลุงป้า นะครับ ถีบผมเลย กดออกจากผมทันทีและผมก็จะหยุด ทำ YouTube ถ้าผมเป็นคนแบบนั้นนะผมจะหยุดเลย ผมจะสร้างช่องใหม่ขึ้นมาเลย แล้วผมจะหาคนใหม่ที่ไม่ใช่ FC ลุงป้า ถ้าผมเลวผมจะทำอย่างนั้น ดังนั้น ทิฏฐิเหล่านี้แหละครับสำคัญที่สุด เราไม่รู้หรอกว่ายูทูบเบอร์ก็ต้องมาอาศัยผลประโยชน์นะฮะจากลุงป้าครับบอกตรงๆครับ ผลประโยชน์สีขาวหรือผลประโยชน์สีดำผลประโยชน์สีดำก็คือ บางคนที่มาตามด่าตามร้องเรียนลุงป้านี่ ครับก็คือเกาะลุงป้า หากินโดยเป็นผลประโยชน์สีดำ หรือคอนเทนต์บาป อาจารย์ก็หาประโยชน์จากลุงป้า นะครับเหมือนกัน ก็คือเราก็พูดในมุมมองที่เราเป็นแบบนี้ เรารักเรายกย่องเรามองในมุมที่ คิดว่ามันเป็นบวก ถ้าท่านเห็นว่าอาจารย์เห็นอย่างนี้ท่านก็เลยมาดูผมผมก็ได้ประโยชน์จากตรงนี้ แต่ระยะเวลาจะบ่งบอกว่ากลั่นแกล้งรัก หรืออยากได้ประโยชน์ประเดี๋ยวประดาว แล้วก็มีโอกาสที่มันจะออกไปด่าลุงป้า สิ่งเหล่านี้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ นะครับ นะฮะ ขอบคุณทุกท่านนะครับ94ท่านเนาะ ทิฏฐิสำคัญนะครับ ผมว่าทุกคนเริ่มก็ต้องมีเหตุผลของตัวเองว่าจะรักใครชื่นชอบใคร ทิฏฐิบางอย่างนะครับถ้าเรามีทิฏฐิบางอย่างเนี่ย ถ้าเราทำอะไรแล้วมันไม่ ถูกทำนองครองธรรมแล้วมีคนเตือนแล้วไม่ฟังเนี่ย ทิฏฐินั้นอันตราย ทิฏฐินั้นอันตราย นะครับ แล้วก็เขาก็จะหาเพื่อนหาพวกที่เห็นด้วยเนี่ยก็ไปเรื่อยๆทิฏฐิอันตรายนะครับ ที่ ทิฏฐิอันตรายนี้ในที่สุดก็เป็นนิสัยส่วนตัวของแต่ละคนถ้านิสัยนี้แก้ไม่ได้แล้ว นิสัยแก้ไม่ได้ นะครับ คุณแอปครับสิครับผมคุณวรุณีคุณพิสมัยนะครับคุณสุนทรคุณสารีคุณแม่แจ่มแม่แจ๋วนะครับนะคุณหน่อยหน่อยมาอังคารค่ะเมื่อกี้ผมพูดผิดนะเป็นวันนี้เป็นวันอังคารนะผมก็นี่นะ ลืมไปหมดแล้วนะ ตั้งแต่ผมไม่มี กำหนดกฎเกณฑ์เวลาของตัวเองนะครับในตารางงานปกติ ทำให้ผมเนี่ย เหมือนอยู่ในจุดหนึ่งที่ไม่ต้องมีเวลาวันที่มากำหนด ไม่ต้องสนใจวันที่ นะ เหมือนเราอยู่ในป่าแล้วก็ อยู่ไปวันๆไม่ต้องสนใจว่าวันนี้เราต้องมีบุ๊กงานไปนั่นไปนี่เดินทางไปนั่นไปนี่ก็เลยถ้าเป็นอย่างนั้นเราจะต้อง สนใจเวลามากขึ้น ในที่สุดเราก็ ถ้าเข้าสู่ระบบ อันนี้จริงๆนะเวลากับวันที่จะไม่มีความหมาย <laughs> เวลากับวันที่จะไม่มีความหมาย มีความหมายอยู่ที่ลมหายใจเข้าออก ถ้าเป็นขนาดนั้นนะ รู้แต่ว่าอ่ะช่วงนี้เช้าๆทำภารกิจอะไร ที่เหลือคือทำอะไรนะครับ ผมรู้สึกว่า ผมออกมาหนึ่งเทอมเนี่ยหนึ่งเทอมกว่าๆเนี่ยจะ เกือบจะ1 ปีแล้วเนาะ ผมจะจำวันที่ผิด <laughs> ผมจะจำวันที่ผิดนะครับ ก็จำตามลูกเช่นลูกเอ้ยวันนี้แต่งชุดอะไร <laughs> ผมก็ถามลูกตลอดนะเพราะว่าผมจะเป็นคน รีดเสื้อผ้าให้เขา ครับเป็นพ่อบ้านเต็มที่นะครับนะฮะ คุณนั้นคุณวรรณชาคุณนิตยาครับผมคุณใสใช่ไหมฮะ คุณใสนะครับ SY คุณศรีคุณใสนะครับ คุณบัวพันธ์นะครับผมคุณอมรรัตน์นะครับคุณรัตนพงศ์นะครับผมคุณเฉลิมชัยคุณแอ๊กนะครับผมนะครับคุณย่าน้องซีสวัสดีครับอาจารย์มาให้กำลังใจขอบคุณมากครับคุณแม่แม่ครับสวัสดีครับผมคุณบัวพันธ์บอกว่าเราเองก็ไม่โดนเหมือนป้าเรายังจำถ้าป้าโดนขนาดนี้ ไม่จำก็ไม่รู้จะ เรียกอะไรเนาะนี่ฮะ จริงๆป้าเป็นคนใจดีมากนะ และเป็น คนที่จะตกอยู่ในระหว่างเจอเหตุการณ์แบบป้าผมว่า1 ในล้านผมบอกแล้ว1 ในล้านครับ ญาติพี่น้องไม่เอาญาติพี่น้องด่า ญาติพี่น้องผลักให้เขาไปสู่หลักประหาร พ่อแม่ ไม่ให้กำลังใจเขาณเวลาหนึ่งเขาเจ็บปวดมาก ลุงป้าอยู่ได้เพราะครอบครัวลุงครับ ครอบครัวลุงโอบกอดลุงป้า มันทดแทนความรักพ่อแม่ไม่ได้หรอกแต่ว่า ป้าเขามีหลักความคิด เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ป้า แต่ป้าก็ยังรัก พ่อแม่พี่น้องแน่นอนครับ ดังนั้นการอยู่แบบป้าเนี่ย1 ในล้านครับจะเจอแบบนี้ครับ ยิ่งผมตามเห็นป้าเนี่ยผมก็ยิ่งรักป้ามากขึ้น ดังนั้นสองคนนี้เขา ไม่มีวันจาก กันแน่นอนครับ ครอบ สามีภรรยาถ้าเกิดมาแล้วเจอแบบลุงป้ามาอยู่มาเจอแบบนี้ เขากลับรักกันมากขึ้น ดังนั้นคุณบัวพันธ์เขียนถูกต้องแล้วครับ สิ่งที่ป้าเจอนี่คือ เจอแบบสาหัสสากันในการอยู่เป็นมนุษย์เนี่ยลุงป้าเจออะไรที่ อย่างน้อยลุงก็ยัง พ่อแม่รักเขาครอบครัวยังรัก เมตตาต่อเขาปกติ ลูกจะเจอขนาดไหนพ่อแม่ลุงก็ไม่เคยมองว่าลูกเขาเป็นคนเลว เพราะเขาเชื่อมั่นเลี้ยงมากับมือ ความรักแบบนี้แหละครับแล้วก็ ลุงได้บล็อกความดีจากลุงป้ามาจากพ่อแม่มาเนี่ย เราก็เลยยิ่งเห็นครอบครัวลุงเมื่อไหร่เราก็ยิ่งเห็นว่าลุงไม่มี นิสัยอย่างนั้นแน่นอนเหมือนที่ป้ายืนยันการันตีว่าสันดานอย่างลุง ไม่มีวันทำเรื่องเร็วๆอย่างนั้นได้ นะครับดังนั้นคำพูดของผมเนี่ยมันก็คืออธิบายทั้งหมด อย่างที่ พี่บัวพันธ์ว่าครับ เราเห็นภาพหมดเลย จิตใจเราถ้าเจอแบบป้าเนี่ยจะทำยังไงลองคิดดูนะมันไม่ง่ายครับ อาจจะเครียดอาจจะ ไม่สามารถรับความกดดันนั้นได้ และความดีของป้า ทำให้ลุงและครอบครัวของลุงเนี่ยเห็นว่าเฮ้ย ผู้หญิงขนาดนี้แบบนี้เนี่ยมันหาไม่ได้นะ มันหาไม่ได้นะ จำเป็นต้อง ปล่อยวางครอบครัวมาสักระยะหนึ่ง เราต้องทางนี้ก็ให้ความรักเต็มเปี่ยม ผนวกกับ FC ที่รักและให้กำลังใจลุงป้ามาตลอดสิ่งนี้มันไม่ควรจะลืมนะ สิ่งนี้พวกเราก็ไม่ควรจะลืมแต่เราไม่โกรธเกลียดใครแต่เราไม่ลืม อันอื่นอาจจะลืมได้ครับ แต่สิ่งนี้อาจารย์เองก็ไม่ลืม ขนาดเราไม่ใช่ญาติพี่น้องเขา เรายังไม่ลืม มันฝังใจฝังจำ ถ้าคนจะรับสารภาพจริงๆเขาไม่รับสารภาพตอนนี้ เหมือนช่างกฤษ จริงๆเขาจำนวนด้วยหลักฐานจริงๆช่างกฤษเนี่ย จำเป็นต้องค่อยคลายออกมาเรื่อยๆเพราะว่ามันหนีอะไรไม่ได้ มันหนีไม่ได้ หลักฐานมันชัดขนาดนั้น เป็นต้น นะฮะ นี่แหละครับ พวกเราต้องมาคือยูทูบเบอร์เองพวกเราก็ มันมีหลากหลายความคิดนะ เพราะยูทูบเบอร์มันมีผลประโยชน์มาด้วย นะครับเหมือนผมเนี่ยอยู่ๆก็ ไม่มีคนดูเนี่ยผมก็เสียผลประโยชน์ของผม ผมก็ต้อง หมายความว่า สิ่งที่ผมจะได้ในการเป็นยูทูบเบอร์มันก็อยู่ๆมันก็หายไปหมดอะ แบบนี้นะครับ มันก็ต้อง คิดมากเหมือนกันแต่ว่ายังไงเราก็อยู่ในยืนหยัดในหลักของเราดีกว่า ใครจะไม่ดูเราก็คือไม่ดู ใครไม่สนับสนุนก็คือไม่สนับสนุน มันเรื่องละเอียดอ่อนมากนะ เราไม่รู้ว่าเรามาอยู่ในจุดนี้เราจะเจออะไรบ้าง ไม่ใช่ว่าลุงป้าจะเจออะไรบ้างครับ FC จะเจออะไรบ้างยูทูบเบอร์จะเจออะไรบ้างครับ มันเป็นการเรียนรู้ไปด้วยกัน เพราะเราลงเรือลำเดียวกันแล้วนะครับผมนะครับ คุณสาลีครับเมื่อกี้ฟังคุณอนันต์แล้วจะเข้าใจค่ะนะครับ คุณดรุณีครับสีครับผมนะมันมีจุดหนึ่งที่คนมีเหตุผลของเขานะฮะ ดังนั้นถ้ามีเหตุผลดีมีหลักอยู่แล้วเนี่ย ความโกรธเกลียดกันมันก็จะหายไปเองแหละครับ มันไม่เหลือบากกว่าแรงหรอก ดังนั้น พวกเราลัง คนที่อาจจะมีเรื่องกัน ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ย ไม่ได้ไปโกรธร่วมหรอก นะถ้าไม่ไปโกรธร่วมก็จะไม่บานปลายนะครับ แล้วให้เขาเคลียร์กันเอง ถ้าเขายังมีลุงป้าลุงป้าบอกไม่เอาก็คือไม่เอา ค่อยๆ drop ลงมาเรื่อยๆ drop ความคิดลงมาเรื่อยๆนะครับ คุณ DGF นะครับผมนะฮะ คุณชูผิงนะครับผมนะครับ ชูปิงแล้วฮะอ่านผิดหรือเปล่าเนาะนะฮะ คุณ กันพิชานะครับคุณ AIS นะครับคุณแสงจันทร์นะครับสวัสดีครับผมนะครับคุณเฉลิมชัยคุณป้าจิ๊บครับคุณพิกันนะครับผมคุณอตอเดอร์นะครับ คุณณัฐวรัตน์นะครับคุณณัฐวรัตน์นะครับสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับผมนะสวัสดีครับอันเรื่องฤทธิ์ครับเรื่องให้การเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์อันนี้ถูกต้องแต่เกือบ4 ปีผ่านมา มีหลายอย่างพิสูจน์แล้วใช่ครับ ความจริงใจ เนี่ยสื่อสารลำบาก นะฮะ เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์และเวลามันก็ จะบล็อกความจริงไว้หมดละอย่างที่แอดเลืองฤทธิ์ว่านะครับ คุณยาใจครับดูอาจารย์3 ปีกว่าแล้วอาจารย์ไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยนะครับจะมีคนฟังหรือไม่มีคนฟังอาจารย์ก็ยังเหมือนเหนียวแน่นขอบคุณด้วยครับ มันมีเหตุการณ์หลายอย่างที่พวกเรา ต้องฉุกคิดแล้วก็ เวลามีเรื่องปุ๊บ จะออกมาจากเรื่องแล้วก็พยายามมองว่าเฮ้ยเราผิดพลาดอะไรไหมเราเดินผิดพลาดอะไรไหม ต้องสำรวจตัวเองทุกครั้ง นะครับ บางครั้งเหตุการณ์มันพาเราไปก็ได้นะครับดังนั้นพวกเราเองก็เรียนรู้นะเรียนรู้มาอยู่ตรงนี้เรียนรู้หมดครับนะฮะ ต้องขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับคุณอภิรดีครับผมสวัสดีครับหลายปีนะครับผมนะฮะ นะครับ ป้าจิ๊บบอกว่าลุงป้าแตนอยู่มาได้เพราะ FC ในการสนับสนุนผลักดันขึ้นมาเหนือสุดก็คือลูกสองคนและมีย่าผ่อง บุย่าพาลูกชายโอ้นะถูกต้องครับ ปู่ผ่องย่าพานะ มีอิทธิพลต่อความเป็นลูกของลุงมากแล้วถ้าทำยิ่งเราไปเห็น ลุงปู่ผ่องย่าพา เรายิ่งเห็นว่าเฮ้ยลุงเนี่ยแต่ก่อนเราเห็นแต่ลุงนะ อันนี้ผมก็เหมือนกันนะ คือเราจะเห็นพินิจพิเคราะห์ลุง นิสัยพฤติกรรมต่างๆเราก็ว่า คนคนนี้ตรงไปตรงมาดิไม่น่าจะมีลับลมคมใน แต่พอไปเจอปู่ผ่องย่าพาเนี่ย ความคิดมันดำดิ่งไปในทางดีแบบโอ้โหครับ คือไม่รู้จะว่ายังไงเนาะคือเอาเป็นว่าเหมือนเจอพรหมสองคน พรหมสองรูป พรหมคือ นะครับเหมือนพรหมน่ะนะก็คือคนที่มีแต่เมตตากรุณามุทิตา แบบนั้นเลย ดังนั้นพอไปเห็นปู่ผ่องย่าพาทำให้เรารู้ว่าโอ้เรามาถูกทางแล้วล่ะคนคนนี้ ไม่ใช่คนไม่ดีแน่นอน มันมีเบ้าหลอมมันมีที่ไปที่มาของคนด้วยมันน้อยฮะที่จะพ่อแม่ดีงามแล้วลูกจะเลวบัดซบเนี่ยมันผมว่าเป็นไปได้น้อยอาจจะเป็นไปได้ครับ นะครับอาจจะเป็นไปได้ แต่ป้าแตนก็เป็น คุณนายแปลงผักเราก็เป็นตัวอย่างอีกแบบหนึ่งว่า เขาเหมือนถูกบอกว่าเกิดมาจากกระบอกไม้ไผ่ก็คือเขานิสัยไม่เหมือนใครๆในนั้นเลย นี่คือเป็นหนึ่งในร้อยอีกครั้งอะ นะเป็นบุพเพสันนิวาสของเขาจริงๆ นะครับเจอ ให้ดูเวลาเราดูคนให้เราดูตอนทุกข์ยากลำบาก จะดูเพื่อนก็แล้วแต่จะดู ครอบครัวก็แล้วแต่ให้ดูตอนเราทุกข์ยากลำบาก นะครับ ลุงป้าได้พิสูจน์ตัวเองหมดแล้วว่าเขาเหมาะสมกันจริงๆนะครับผมนะครับเหมาะสมที่เกิดมาแล้ว มีสติแก้ปัญหาในปัญหาที่ใหญ่สุดในชีวิตของความเป็นมนุษย์แล้ว เขาก็ผ่านมาได้ ไม่แปลกครับที่ลุงบอกว่าตัวใครตัวมันก่อนครับตัวใครตัวมันก่อน นะครับ นะฮะ จิตใจเราระหว่างจิตใจเราเอ้ยเมตตากับว่าจิตใจที่มันกลับไปกลับมาหรือว่ามันอันนี้เนี่ยมันต้องเอามาพิเคราะห์ เฮ้ยมันป่านนี้แล้วอ่ะให้อภัยเขาเถอะ คุณไม่ได้เจอเองคุณจะให้อภัยใครก็มันเป็นความคิดของคุณ คุณไม่ได้เจ็บปวดรวดร้าวคุณให้อภัยได้คุณอาจจะให้อภัยได้ไว เพราะคุณไม่ได้เสียผลประโยชน์ คุณไม่ได้โดน แต่ก็เป็นความคิดที่ดีของคุณนะฮะ ที่คุณไม่ได้โกรธเกลียดใครเพียงแต่ว่า ให้เราดูคนที่กำลังโดนก่อน เอาใจเขามาใส่ใจเรานิดนึง ท่านก็เป็นคนคิดดีแล้วล่ะ ที่ไม่อาฆาตมาตร้าย แต่ให้เรียงลำดับความสำคัญ ลุงป้าก็ไม่ได้โกรธเกลียดพวกนั้นนะครับแต่ว่า สถานการณ์ในการต่อสู้เนี่ย มันคงอยู่ มันมีคนเอาใจช่วยมันมีคนมาหลอมรวมกันอยู่นี่มาก ทีนี้เราไปแยกแยะความคิดคนให้ จะสั่งอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ได้ครับนี่คือทิฏฐิ ความเห็นของแต่ละคนนี่มันอันตราย มันร้อนแรง เขาเรียกว่าร้อยพ่อพันแม่ นะครับ ต้องระวังเราอย่าพยายามคิดแทนคนอื่นให้มากนัก อย่าพยายามคิดแทนลุงป้าให้มากนัก ถ้าเราคิดแทนลุงป้าบ่อยๆมันไม่ดีเพราะว่าแสดงว่าเราไม่เข้าใจลุงป้า อันนี้ มันละเอียดอ่อนในการจะคิดขณะผมจะพูดผมยังระวังความคำพูดผมมากเลย ในเรื่องแบบนี้ ผมพูดอาจจะผิดหูคนได้ทันทีครับ อาจจะถูกหูคนได้ทันทีผิดหูคนได้ทันที เพราะบางคนเวลาเราพูด10 คำเขามาฟังเรา2 คำเขาก็ไปแล้ว แบบนี้นะฮะ คุณกนิกาครับคุณนันเพนนะฮะคุณ จิต คุณจันทนานะครับคุณจันทนานะครับป้าจิ๊บบอกว่าเราไม่ลืมที่เสียน้ำตาไปในการเจ็บปวด ไปพร้อมกับลุง ตั้งเท่าไหร่ FC อย่าลืมนะครับโอ้โห แต่ละคำของป้าจิ๊บเนี่ยมันแทบน้ำตาไหลเลยนะ นี่คือการกลั่นออกมาครับขอบคุณครับ ป้าจิ๊บพูด พิมพ์ออกมาก็เหมือนเรานั่นแหละครับนะฮะ เราก็เห็นไปในทางนั้นด้วยนะ นะฮะ ส่วนสินค้าเนี่ย คือสินค้าจะเป็นจุดอ่อนกับลุงป้าเขา จุดอ่อนในความหมายว่าเราก็เห็นว่าลุงป้าต้องการเงิน เราก็ไม่ได้กล่าวหาว่าเขาถ้าใครจะมาเข้าข้างลุงป้า ขอให้หาเงินให้เยอะๆ ก็จะเป็นคนดีแล้วก็ จุดนี้มันเป็น จุดเกรงใจจุดเกรงใจก็คือเจตนาบางครั้งเราไม่รู้เจตนาคนไง แต่เขารู้จุดอ่อนพวกเรารู้จุดอ่อนลุงป้าว่าลุงป้าต้องการเงินในการต่อสู้ นี่คือจุดอ่อนนะครับ นะฮะจุดอ่อนนะ เราก็ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกัน เราจึงอยากให้ลุงป้าถูกรางวัลที่หนึ่งสัก30 ล้านเลย ลุงป้าคงเบาใจมากขึ้น เพราะลุง อยู่ในระบบธุรกิจส่วนตัวที่ ต้องขายสินค้าไง ดังนั้นแสดงว่าใครจะมาแสดงความรักให้เราเห็นว่าเขารักลุงป้า ก็คือเข้าทางเงินนะเข้าทางเงิน อันนี้พูดตรงๆนะครับอย่าว่ากันนะ อย่าว่ากันหมายความว่า ถ้าคนจะหาจุดอ่อนเนี่ย จะเข้ามาต้องหาการซื้อสินค้า แล้วก่อนนี้คุณทำไมไม่ขาย แล้วก่อนนี้คุณทำไมไม่ขาย หรือจะมีคนเห็นเขาว่ามาเข้าทางนี้สิเข้าทางนี้สิ แต่เมื่อลุงพูดแล้วว่าอยู่ใครอยู่มันนั่นคือจบนะครับ ผมก็เลยเข้าใจว่าทุกคนอาจจะมีเหตุผลของเขา นี่คือสิ่งที่ผมพูดนะครับ ใช่ครับลุงไม่มีเงินครับ ก็ลุงมาจากคนไม่มีฝาบ้านไงครับ มันมีคนกลุ่มหนึ่งดูถูกเหยียดหยามลุงป้าว่าเป็นคนจน มันเหยียบมาตลอดไม่ใช่หรือ ลุงยืนหยัดขึ้นมาได้เพราะใครอ่ะ ก็เพราะคนที่รักปกป้องลุงนี่แหละ แต่เราไม่รู้ตื้นลึกหนาบางว่าใครพยายามจะเข้าช่องทางนี้ เพื่อขอความสำคัญ มันก็เป็นเรื่องละเอียด ไม่ใช่ว่า ใครอยากแสดงว่ารักลุงป้าจะต้อง ให้เห็นว่าฉัน ทำให้ลุงป้ามีเงินมากที่สุด บางครั้งมันละเอียดอ่อนในปัญหาปัญหามันลึกกว่านั้น มันลึกกว่าเงินทองก็มี นะครับ ดังนั้นพวกเราทุกคนนะครับก็คือ ใครที่มีการ มีเงินมีทองอยู่เพราะไม่ลำบากนะครับต้องไม่ให้ตัวเองลำบากนะครับ ไม่ใช่ว่าเรามีเงิน100 บาท เราซื้อลุงป้าไป90ครอบครัวเรามีเหลือ10 บาท มันจะเป็นทุกข์กับเรา เราก็มีจน เราก็ไม่ได้รวยเนาะดังนั้นก็ขอความ อนุเคราะห์จากคนที่ มีส่วนนี้นะ ก็คือเราไม่ลำบากนะครับ หรือช่วยโปรโมทไปเรื่อยๆช่องผมเองก็ผมก็ไม่ได้มีเงินนะครับ ก็จะมีแอดมินของผมก็มาร่วมโปรโมททุกครั้งผมก็ไม่รู้ว่าการโปรโมทจากช่องผมคนดูน้อยๆเนี่ย จะมีผลขนาดไหน ถ้าจะเทียบเรื่องช่วยด้วยเงินผมก็คงอยู่ปลายแถวนะครับ ถ้าบอกว่าคนมีเงินเยอะ รักลุงป้า มาก นะครับผมก็คงอยู่ปลายสุดนั่นแหละครับ นะครับผมก็คงอยู่ปลายสุด ถ้าจะเอาเงินมาเทียบนะ แต่ผมรักของผม แค่ผมไม่เคยด่าว่าลุงป้าผมก็คิดว่าผมก็จะทำดีที่สุด นะครับ ดังนั้นอันตรายนะฮะ ทิฏฐินี้อันตรายมากความคิด มันจะมีอัตตาอยู่ในทิฏฐิเหล่านั้นเขาเรียกว่าถ้าภาษาธรรมก็คือ ทิฏฐิบวกอุปทาน ก็เรียกว่าทิฏฐุปาทาน ยึดมั่นในความคิดตัวเองยึดมั่นในความเชื่อตัวเอง ในอุปทานสี่นะครับก็คือ กามมุปาทานก็คือกามบวกอุปทานก็คือยึดมั่นในกาม นะครับ แสวงหาความสุขทางกามกามสุขนั่นแหละครับ พวกเราก็ ทิ้งกามสุขไม่ได้ก็เราที่เราเดือดร้อนทุกวันนี้หาเงินหาทองเพราะเราอยากมีความสุข พาตัวเองไปดูตรงนั้นก็ กามทางตาพาไป